สวัสดีครับ วันนี้ผมนายคมสันกลางแท่น จะมาสาธิตวิธีการ ตรวจเช็ควัด Magnetic Contactor นะครับ สำหรับ Magnetic Contactor เนี่ยนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ก็มีนะครับมัลติมิเตอร์ นะครับซึ่งเวลาเราเลือกย่านวัดเราก็จะปรับไปที่ R คูณ1นะครับ R คูณ1แล้ว set zero โอห์มนะครับเรา set zero โอห์ม นะครับ set zero โอห์มให้ได้0นะครับจากนั้นแล้วนะครับ Magnetic Contactor เนี้ยนะครับคอย 220 โวลต์นะครับจุดสำคัญก็คือตัวคอยนะครับเพราะมันอาศัยอำนาจแม่เหล็กนะครับในการเหนี่ยวนำนะครับคอยเราต้องวัดคอยก่อนนะครับซึ่งคอยตรงนี้ นะครับผมก็ได้ต่อนะครับสายไฟออกมาแล้วนะครับสายไฟออกมาแล้วอันดับแรกเราวัดนะครับค่าต้านทานคอยก่อน นะครับเราวัดค่าต้านทานคอยโดยนะครับสีแดงจับขั้วหนึ่งอีกขั้วหนึ่งใช้วิธีการแตะ นะครับใช้ขั้ววิธีการแตะ นะครับเห็นว่ามันจะมีค่าต้านทานนะครับในขดของคอย magnetic นะครับ ผมตั้งไว้ที่ R คูณ1นะครับผมตั้งไว้ที่ R คูณ1นะครับขั้วแดงจับนะครับ ขึ้นมาอยู่นะครับประมาณ 300 โอห์มนะครับขึ้นประมาณ 300 โอห์มแสดงว่า magnetic contactor ตัวนี้ใช้ได้นะครับเราสามารถจะลองป้อนไฟเขาได้นะครับให้มันทำงานให้เราดู นะครับก็จะมีปลั๊กนะครับไฟ 220 นะครับ แสดงว่า magnetic contactor นะครับตัวนี้ใช้ได้นะครับคอย 220 นะครับทีนี้เราลองมาดูนะครับหน้าสัมผัสของมัน หน้าสัมผัสของมันเนี่ยมันจะเขียนว่านะครับ1 L L1 L2 นะครับ2 L2 นะครับแล้วก็ L3 นะครับ ซึ่งนะครับหน้าสัมผัสตรงนี้เป็น NO นะครับเป็น NO normal open นะครับถ้าเกิดเรายังไม่จ่ายไฟนะครับก็ยังไม่สามารถจะต่อสวิตช์ได้นะครับก็มี L1 L2 และ L3 นะครับตามนะครับแผ่นเพจด้านหน้านะครับแล้วก็จะมี 2 NO และ 2 NC นะครับ NC จะมีคู่ด้านบนนะครับด้านข้าง เป็นรีเลย์ช่วยนะครับรีเลย์ช่วย NC นะครับจะอยู่ทางด้านซ้ายและขวาก็คือปกติมันจะต่อแต่ถ้าเกิดทำงานมันจะจากนะครับและขั้วด้านล่างนะครับจะเป็น NO นะครับปกติจะจากนะครับแต่ถ้าเกิดทำงานมันจะต่อเดี๋ยวเราลองมาดูวิธีการวัดนะครับว่ามันขึ้นจริงไหม นะครับเราดูนะครับหน้าสัมผัสนะครับ L1 ก่อนนะครับ มิเตอร์ขึ้นนะครับเข็มมิเตอร์ขึ้น เข็มมิเตอร์ขึ้นนะครับสังเกตเห็นว่าเข็มมิเตอร์ผมได้ set zero โอห์มนะครับมันจะขึ้นนะครับผมทำการวัดนะครับหน้าสัมผัสของ L1 นะครับ มิเตอร์จะไม่ขึ้นนะครับมิเตอร์จะไม่ขึ้น L2 ก็ไม่ขึ้นนะครับ L3 ก็ไม่ขึ้น หน้าสัมผัสนะครับรีเลย์ช่วยก็คือ NC นะครับเราวัดเห็นไหมครับ NC จะขึ้นนะครับด้านซ้ายและด้านขวาก็จะขึ้น นะครับด้านขวาก็จะขึ้นส่วน NO อยู่ด้านล่างนะครับไม่ขึ้น นะครับไม่ขึ้น นะครับนี่สภาวะนะครับ NO นะครับเพราะฉะนั้นจะมี2 NC และ2 NO นะครับแล้วก็มีลายอยู่3ลายด้วยกันนะครับทีนี้ผมจะลองจ่ายไฟนะครับเพื่อให้แมกเนติกทำงานนะครับแล้วก็ลองวัดใหม่นะครับสภาวะมันก็จะกลับเป็นสภาวะตรงข้ามนะครับ นี่ผมจ่ายไฟลงไปแล้วนะครับแมกเนติกก็ได้ดูดหน้าสัมผัสลงไปแล้วนะครับนี้ผมจะลองวัดนะครับวัดให้เราดู นะครับดู L1 นะครับ ก็จะขึ้นนะครับ L2 ก็จะขึ้นและ L3 ก็จะขึ้น นะครับปกติ NO ก็จะกลายเป็น NC นะครับก็คือจาก นะครับแล้วก็ นะครับ NO นะครับกลายเป็น NC นะครับ NC กลายเป็น NO นะครับอันนี้ก็จะมี2 NC และก็2 NO นะครับผมก็ขอจบนะครับการแนะนำนะครับการวัดเช็ควัดของ Magnetic Contactor นะครับไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ